สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ กลับมาอีกครั้งครับกับช่วงส่องคอมเมนต์วันนี้เรามาส่องคอมเมนต์ของชาวอาเซียนกันนะครับ ก็จากสถานการณ์ล่าสุดนะครับได้ข่าวว่าทางด้านกองทัพเขมรนะครับ ก็ยอมถอนกำลังจากพรมแดนแล้วหลังมีการติดต่อทางการทูตแบบลับๆกันนะระหว่างทหารกับทหารเนาะ แต่ก็อย่าเพิ่ง วางใจนะครับพี่ๆทหารนะครับ ผมจำได้ว่าตอนเขาพระวิหารเนี่ยมันก็บอกจะถอนกำลังแบบนี้นะครับแต่แม่งเฮ้ยมันเอารถจรวดหลายลำกล้องของมันเนี่ยอันโบราณโบราณหน่อยเนาะ <laughs> มันก็ยิงเข้ามาใส่หมู่บ้าน ของทางฝั่งประเทศไทยนะครับ ที่มีแต่ชาวบ้านธรรมดาไม่ได้มีทหารนะครับได้รับความเดือดร้อนสูญเสียทรัพย์สินแล้วก็ได้ รับความบาดเจ็บล้มตายกันจำนวนหนึ่งเลยทีเดียว คือผมก็ขอฝากให้พี่ๆทหารนะครับ ตึงกำลังเอาไว้นะครับเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องชาวไทยกันเนาะ ไอ้พวกเขมรเนี่ยมันไว้ใจไม่ได้นะครับ ถ้ามันเห็นช่องโหว่ของเราเมื่อไหร่นะครับ มันเล่นงานเราแน่นะในส่วนตรงนี้ผม นั่งยันนอนยัน มันทำแน่นะแต่ด้วยการใช้มาตรการปิดด่าน แล้วก็มีข่าวว่าจะตัดไฟฟ้าแล้วก็อินเทอร์เน็ตนะครับผมก็เชื่อว่า พวกเขมรมันเนี่ยก็คงทนไม่ไหวเป็นแน่ ตัดมันสักเดือนหนึ่งนะตัดไปเลยเดือนหนึ่งเนี่ย ให้มันรู้ซะบ้างนะครับว่า อย่าได้มาแย้มกับคนไทยนะฮะที่ทำให้ประเทศของมันเนี่ย มีอยู่มีกินแล้วก็มีใช้นะครับ อย่าได้ใจดีกับคนที่ไม่รู้จักสำนึกถึงสิ่งที่คนเขาส่งมอบให้นะครับ ตอนนี้ที่ชายแดนไทยเขมรนะครับมีทั้งคนเขมรคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติที่ติดอยู่พรมแดนจำนวนมากก็หวังว่าพี่ๆทหารนะครับจะช่วยตรวจสอบคัดกรองดีๆนะครับเพื่อให้คนที่สมควรผ่านเข้ามาเท่านั้นนะครับ ตรวจสอบดีๆนะผมขอร้องละนะ เพื่อประเทศชาติ <laughs> เอาละครับเราลองไปฟังความคิดเห็นของชาวอาเซียนกันดีกว่านะครับหลังจากเห็นสถานการณ์ต่างๆในปัจจุบันแล้ว และความเดือดร้อนของชาวบ้านธรรมดาชาวเขมรแล้วนั้น จะคิดเห็นเช่นไรกันบ้างไปลองฟังกันเลยนะครับ มาที่คอมเมนต์แรกกันนะครับลองฟังกันดูครับ ทำไมฮุนเซนถึงสั่งทหารถอยก็เพราะกลัวว่าลูกตัวเองจะหลุดจากอำนาจไง กลัวประชาชนจะลุกฮือออกมาประท้วงและทุกอย่างจะพังหมดทั้งแผนทั้งเก้าอี้ที่เตรียมไว้ให้ลูก ความคิดเห็นถัดไปกันนะครับ น่าเห็นใจและสงสารเขาจริงๆความลำบากของชาวบ้านเราไม่ควรไปซ้ำเติมกันเลยเพราะถ้ามันเกิดขึ้นกับเราเราก็คงรู้สึกไม่ต่างกัน แต่จะโทษใครก็ไม่ได้ทั้งที่รู้อยู่ว่าต้นเหตุมันคือรัฐบาลของเขาเองแท้ๆ เวรกรรมจริงๆ ความคิดเห็นต่อมากันนะครับผม นายกนั่งกินของดีของแพงแต่ประชาชนของตัวเองกลับอดอยากจะตายอยู่แล้ว ทำกับคนในประเทศตัวเองได้ลงคอเนาะ สงสารพวกเขา ไปที่คอมเมนต์ต่อมากันครับ ก็รัฐบาลของเขาเองนั่นแหละที่ทำให้ประชาชนต้องเดือดร้อน จะโทษใครได้ล่ะ ในเมื่อคนที่ควรดูแลกลับเป็นต้นเหตุเสียเอง คิดเห็นต่อมากันครับ พอปิดด่านแล้วได้ผลขนาดนี้และตอนที่ทหารร้องขอให้ปิดด่านตั้งแต่แรกทำไมรัฐบาลถึงไม่ยอม ตอนนั้นมัวคิดอะไรอยู่หรือแค่ รอให้เรื่องมันแย่ก่อนถึงจะยอมทำตาม ไปที่คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับผม พวกเราต้องช่วยกันเป็นหมาเฝ้าบ้านอย่าให้ตระกูลใดตระกูลหนึ่ง มากอบโกยเหมือนที่ผ่านมา คนรักชาติมารวมกันตรงนี้เลย มาคิดเห็นต่อไปกันนะครับฟังกันดูครับ เห็นหรือยังว่าใครกันที่เดือดร้อน คนที่เดือดร้อนก็คือประชาชนของคุณเอง ถ้าจะโทษใครก็ต้องโทษรัฐบาลของคุณเท่านั้นแหละ คิดเห็นต่อไปกันฟังกันดูครับ ประชาชนคนหาเช้ากินค่ำลำบาก น่าสงสารแต่รัฐบาลของคุณกลับเห็นแก่ตัวไม่สนใจประชาชนเลยแม้แต่น้อย คิดเห็นต่อมากันฟังกันดูครับ ตอนนี้ฮุนเซนคงกำลังป้อนข้าวหลานหรือไม่ก็สอนการบ้านหลานอยู่ ไม่มีเวลามาดูแลประชาชนเป็นแน่ คิดเห็นต่อมาครับ มีปัญหาแค่อดทนเพื่อชาติแค่นี้เอง อดทนกันหน่อยไม่ได้เหรออย่าทำให้ใครมองเราไม่มีความรักชาติ อันนี้คอมเมนต์เขมรนะผมนะ ประชาชนมึงจะอดตายแล้วให้กูอดทนอีก ไปที่คอมเมนต์ต่อไปกันครับผมลองฟังกันดูครับ แบ่งเกลือไม่ลงตัวพอเราปิดด่านผงชูรสก็หมดปลากระป๋องสามแม่ครัวก็ไม่มี คิดเห็นต่อไปกัน ใจเย็นๆนี่ไม่ใช่ความผิดของประชาชนเลยขอให้รักกันไว้ด้วยใจความคิดเห็นต่อไปกันนะครับ น่าสงสารจริงๆที่ต้องมาทะเลาะกันเองแบบนี้ คิดเห็นถัดมา ประชาชนเขมรต้องลุกขึ้นมาไล่รัฐบาลออกไป ไม่งั้นทุกคนจะต้องเดือดร้อนกันหมดอีก ฟังความคิดเห็นต่อไปกันนะครับ เราดูตอนตัดไฟฟ้ารับรองว่าชาวเขมรเนี่ยจะเฮฮากว่านี้อีกแน่ ไปที่คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับผม ประชาชนไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรทั้งหมดขึ้นอยู่กับผู้นำที่ทำให้ประชาชนตัวเองเนี่ยต้องเดือดร้อน น่าสงสารก็จริงแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ความคิดเห็นถัดไปกันครับ ประชาชนเขมรบางส่วน ไม่เห็นด้วยกับฮุนเซนหรอก พวกเขาด่าฮุนเซนเหมือนด่าหมาเลยด้วยซ้ำ แต่ก็มีบางพวกที่ไปอยู่ใต้เท้าฮุนเซน ประชาชนเขารู้ดีและต่อต้านเพราะมันตอแหลกับประชาชนบ้านมันเอง ความคิดเห็นต่อไปฟังกันดูครับ เพราะคนชั่วมีอำนาจกอบโกยผลประโยชน์เข้าตระกูลตัวเอง ตระกูลฮุนก็ยึดทุกอย่างในประเทศเขมรไว้หมดแล้ว ยากที่จะเปลี่ยนแปลงได้ นอกจากประชาชนจะลุกฮือทั่วประเทศ ความคิดเห็นถัดไปกันนะครับ คนเขมรตื่นตัวแล้วนะ มีให้เห็นชัดเจน แล้วบ้านเราล่ะ ยังหลับอยู่หรือเปล่า อย่ามัวแต่ดูเพื่อนบ้านจนลืมดูตัวเองเลย ตื่นแค่ไม่กี่คนนี่นะ มันทำอะไรฮุนเซนไม่ได้หรอก ความคิดเห็นถัดไปกันนะครับ ฮุนเซนมันคิดว่าตระกูลชินคุมประเทศไทยเหมือนมัน ที่กษัตริย์เขมรก้มกราบเท้ามันนั่นแหละ มันเลยคิดว่าประเทศไทยก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน ก็จริงอยู่เป็นบางส่วนที่เป็นทาสของตระกูลชิน ไปที่คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับ ลองฟังกันดูนะครับ ฮุนเซนเนี่ยเป็นตัวปัญหาทำให้ประชาชนเดือดร้อนและทุกข์ยากอย่างแท้จริง ชาวเขมรควรพิจารณาและตัดสินใจกันเอาเถิด ความคิดเห็นถัดมากันนะครับผม ประชาชนเขมรเขาอยู่บ้านตัวเองลำบากยากจนไม่มีอะไรจะกิน แต่พวกเขากลับถูกใจกับประเทศไทย เพราะทำมาหากินได้สะดวก เหลือเงินส่งเสียญาติพี่น้องให้ได้ใช้กินด้วย น่าสงสารจริงๆ ที่พวกเขาต้องดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอด และรักษาความปลอดภัยไว้ก่อน คิดเห็นต่อมากันนะครับ จริงๆแล้วประชาชนเขมร พวกคุณควรตาสว่างได้แล้ว ที่ประเทศเป็นแบบนี้ก็เพราะสองพ่อลูกคู่นั้นแหละ ที่บริหารประเทศไม่เป็น ทำไมคอมเมนต์นี้มันดูแหม่งๆนะสองพ่อลูก พ่อลูกฮุนเซนใช่ไหมน่าจะใช่แหละ ความคิดเห็นต่อมากันนะครับ ประชาชนเขมรกลุ่มนี้ถือเป็นคนฉลาด ตาสว่างแล้ว รู้ดีว่าผู้นำประเทศตัวเองแย่แค่ไหน ขอปรบมือให้เลย ความคิดเห็นต่อมากันครับ รัฐบาลของเขาไม่ดีจริงๆ พวกเขาไม่ช่วยเหลือประชาชนเลย น่าสงสารประชาชนเหล่านั้น ความคิดเห็นต่อไปไปลองฟังกันครับ ความหิว ความอดอยาก และความไม่พอใจของคนในประเทศ น่ากลัวกว่าภัยสงครามภายนอกเสียอีก การที่ประชาชนคนไทยร่วมบริจาคยางรถยนต์และอาหารให้ทหาร ไม่ใช่การสนับสนุนสงคราม แต่เป็นการแสดงให้คนภายนอกเห็นว่า ทหารและประชาชนของเรามีความสามัคคี มีใจเดียวกัน และทัพหลังของประเทศเราก็พร้อมด้วยเสบียงอย่างเต็มที่ ความคิดเห็นต่อไปกันนะครับผม รัฐบาลไม่ดีทำให้ประชาชนเดือดร้อน น่าสงสารก็จริง แต่ทำได้แค่เฝ้ามอง เพราะสุดท้ายแล้วประเทศไทยก็ต้องดูแลประเทศของตัวเอง ความคิดเห็นต่อไปกันนะครับผม ลองฟังกันครับ ขอให้ชาวเขมรที่เกลียดฮุนเซน ช่วยกันล้มมันลงจากอำนาจ มันชั่วช้าสกปรกอย่างที่สุด ส่วนไอ้พวกคนไทยที่ไปดองกับมันเนี่ย ก็ไม่ต่างกันเลย ไปที่คอมเมนต์ต่อไปกันดีกว่าครับ น่าเห็นใจประชาชนของเขาจริงๆ รัฐบาลทำตัวเองจนต้องมาเป็นต้นเหตุให้ประชาชนเดือดร้อน คิดเห็นต่อมากันนะครับผม ผมว่าแล้วสองตระกูลนี้กำลังเล่นละครสร้างกระแสปั่นหัวคนทั้งสองประเทศ คิดเห็นต่อมากันครับ ไปฟังกันดูครับ ประชาชนทนไม่ไหว สุดท้ายก็จะแบ่งเป็น3ฝ่ายเหมือนเดิม ปิดประเทศจนกลายเป็นสงครามกลางเมือง ราชวงศ์ฮุนก็จะล่มสลายลงในที่สุด ไปที่คอมเมนต์ถัดมากันครับ เมื่อปิดด่านเขาก็ไม่สามารถเข้ามารักษาพยาบาลได้ ทำให้พวกชาวบ้านเกิดความไม่พอใจและโวยวายกันเป็นธรรมดา อันนั้นก็เรื่องมึง แถมมึงมารักษาโรงพยาบาลกูไอ้เหี้ยไม่ช่วยจ่ายภาษีด้วย เย็ดแหมงเลย ความคิดเห็นต่อไปกันครับ ฮุนเซนรุกล้ำดินแดนไทย หวังสร้างคะแนนให้ลูกชาย แต่ประชาชนกลับต้องอดอยากอย่างเห็นได้ชัด พอถูกปิดด่านจนทำมาหากินไม่ได้ ความคิดเห็นต่อมากันครับผม จัดเลยครับ ใช้รูปแบบจากพม่า ประชาชนลุกฮือขึ้นสู้กับเจ้าหน้าที่ทางการ ที่เป็นเหมือนหมารับใช้ฮุนเซนกับฮุนมาเนต ความคิดเห็นต่อไปกันครับผม คนตัวใหญ่สบายไม่เดือดร้อนอะไรเลย น่าสงสารก็แต่ชาวบ้านที่ต้องมารับกรรมอย่างแสนสาหัส ไม่เคยเหลียวแลหรือช่วยเหลือประชาชน ถ้าปล่อยให้พวกมันบริหารประเทศต่อไป ประชาชนก็คงต้องอยู่ในสภาพแบบนี้ต่อไปไม่รู้จบ และก็มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายกันแล้วนะครับผม ลองฟังกันเลยครับ ฮุนเซนออกมาพูดว่าต้องโทษรัฐบาลไทยที่ทำให้เดือดร้อน ห้ามไปโทษรัฐบาลกัมพูชา ก็จบไปแล้วนะครับกับการส่องคอมเมนต์ของชาวอาเซียนกันนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับกับคอมเมนต์เหล่านี้นะครับเรียกได้ว่าเข้ามาตอกย้ำ ให้เห็นชัดเจนว่าการที่คนเขมรเดือดร้อนเนี่ยมันไม่ได้เพราะใครเลยนะครับก็คือผู้นำของมันเองนะฮะ ที่ อยู่สุขสบายนะครับอยู่สุขสบายกินอิ่มนอนหลับโอ้ยสบายเลยนะ มีคนรับใช้สบายแต่ประชาชนคนทั่วไปเนี่ยกำลังเดือดร้อนอย่างหนักนะครับที่ การกระทำของผู้นำแล้วก็ทหารของมันนะฮะที่มาลุกล้ำเขตไทยอยากได้อยากนั่นอยากนี่ทั้งที่มึงอยู่ใครอยู่มันมันก็ไม่มีอะไรเสียหายใช่ไหมแต่ก็นั่นแหละก็เพราะว่า อยากให้ลูกชายมีตำแหน่งที่มั่นคงกว่าเดิมนะครับก็ต้องใช้แผนเดิมเขาเก่งเรื่องนี้อยู่ได้อยู่แล้วนะฮะไอ้ propaganda นะเขาเรียกกัน แหมภาษาอังกฤษด้วย <laughs> เขาเรียกกันแบบนั้นนะฮะก็คือสร้างกระแสชาตินิยมขึ้นมาเพื่อ ผลประโยชน์ ของตัวเอง <laughs> ส่วนใหญ่ไอ้พวกทำแบบนี้แม่งก็เพื่อผลประโยชน์ของตัวเองทั้งนั้นนะครับนักการเมืองนะครับที่มาเรียกร้องนั่นเรียกร้องนี้ ผลประโยชน์ตัวเองทั้งนั้นนะมันน้อยมากที่จะ คิดถึงประชาชนคนทั่วไปนะ ถ้าจะทำอะไรก็ฝากไว้นะครับใครที่จะมีอำนาจในอนาคตนะครับก็ อยากให้ ครึ่งหนึ่งของคุณเนี่ยมีประเทศและประชาชนอยู่ในหัวใจสักครึ่งหนึ่งก็ยังดีนะฮะ แต่ส่วนใหญ่แม่งไม่ถึงครึ่งอะ ถึง 20% หรือเปล่าก็ไม่รู้นอกนั้นแม่งก็ผลประโยชน์ <laughs> โอเคครับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเพื่อนคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยหรืออยาก ให้ทำคลิปอะไรต่อไปก็คอมเมนต์กันเข้ามาครับผมคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ